ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ 233 ในเช้าของวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามธรรม ด้วยสภาวธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นกับลูก ดังนี้ว่า ตอนที่ลูกเดินทางไป ที่ประเทศพม่า ลูกนั้นนั่งอยู่บนเครื่องบิน มองจากมุมที่สูง ลงมาสู่พื้นล่าง ทำให้ลูกเกิดสภาวธรรมหนึ่งขึ้นมาว่า ในโลกใบนี้ กว้างขวางยิ่งนัก ในโลกมนุษย์นั้น กว้างขวาง มากจนลูกนั้น ก็ยังไม่สามารถ ที่จะไปได้ในทุกที่ ยังไม่ได้ไปถึงในทุกที่ ก็ยังรู้สึกว่ากว้างขวางมากแล้ว และบินขึ้นไป จนสูง ถึงแม้ว่าจะสูงสุด ก็คงจะทะลุขึ้นไป บนเปลือกโลกเช่นนักอวกาศทั้งหลาย และในที่สุด ก็ยังมีต่ออีก ยังไม่สิ้นสุดอีกอยู่ดี คือเป็น อากาศ เป็นสภาวธรรมที่กว้าง เกินกว่า ที่จะไป ให้สุดไปให้ถึง การที่ ลูกนั้น เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกว้างขวางมาก มันหาที่สิ้นสุดไม่เจอ แม้แต่พื้นดิน ในโลกมนุษย์ใบนี้ ก็กว้างมาก ทะลุเปลือกโลกไปแล้ว ก็ยังมีอากาศ มีความว่าง มีสิ่งที่กว้างออกไปอีก และสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ และ สิ่งที่เทคโนโลยีในโลกสามารถ นำพาให้ไปได้ ด้วยยานพาหนะต่างๆ แต่นอกเหนือจากนั้น ก็ยังมี ภพภูมิ มี สถานที่ในวัฏสงสารนี้ ที่เรา จะไปด้วย จิตคือไม่สามารถไปด้วยกายหยาบ หรือยานพาหนะต่างๆ ยังมีอีกมากมาย ในภพภูมิต่างๆ ในเมืองต่างๆ ลูกมองเห็นว่า อย่าว่าแต่โลกทิพย์ที่กว้างขวางเลย แม้แต่โลกมนุษย์ ก็กว้างขวางมาก ยิ่งไปต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศ ก็ยิ่งเห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ การดำเนินชีวิตของผู้คนที่แตกต่างกันไป ทำให้ลูกเห็นว่า อาณาจักร แห่งวัฏสงสาร กว้างขวางยิ่งนัก จึงเกิดข้อสงสัยขึ้นมาอย่างนี้ว่า ขอบเขต อาณาเขต ที่สิ้นสุดของวัฏสงสารนั้น อยู่ที่ตรงไหน การเกิดขึ้น และดับไป ของวัฏสงสารนี้นั้น ยาวไกลเพียงใด ยาวนานเพียงใด จะหาที่สิ้นสุดได้อย่างไร ลูกจึงเกิดคำถามขึ้นมาเช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูก จึงจะขอเฝ้าฟังธรรม จากพระพุทธองค์ว่า ขอบเขตของวัฏสงสาร นั้นสิ้นสุดที่ตรงไหน และก็ความยาวนานของวัฏสงสาร จะยาวนานเพียงใด จะมีที่สิ้นสุดหรือไม่ พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็คงจะเป็นสิ่งที่ ผู้คนมากมายสงสัยเช่นเดียวกันกับลูก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่ถ้าหากว่า บุคคลทั้งหลายตามหา บุคคลทั้งหลายดำเนินตามโลกตามวัฏสงสาร เพื่อค้นหาคำตอบนั้น ก็ยากจะเจอ และเป็นสิ่งที่ทุกคน ก็สงสัย ความกว้างขวางของโลกของจักรวาลวัฏสงสาร การสิ้นสุดของโลกจักรวาล วัฏสงสารความยาวไกลยาวนาน พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล่ะ ก็จะเป็นสภาวธรรม ที่หลอกล่อให้ผู้คน วิ่งตามหาไปเรื่อยๆจนหา ที่สิ้นสุด ไม่ได้ จนทุกคนก็จะต้อง เวียนวนกันไปอยู่อย่างนี้ ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ยในวันนี้ ที่ลูกได้หยิบยกเรื่องราว ของสภาวธรรมที่เกิดขึ้นในตัวของลูก ในเรื่องการสงสัย ขอบเขตของจักรวาลวัฏสงสาร ความสิ้นสุด ของจักรวาลวัฏสงสารนี้ขึ้นมา เป็นคำถาม และเราตถาคต ก็จะได้ตอบให้ลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจรู้เรื่องกระจ่างแจ้ง เพื่อลูกทั้งหลายนั้น จะได้เข้าใจเจนจบ ในเรื่องของจักรวาลวัฏสงสาร และจะได้บันทึกธรรมเหล่านี้ เอาไว้ให้ ทุกคนได้เรียนรู้ศึกษายาวนานต่อไป ลูกจงพิจารณาธรรม ในประการที่หนึ่งดังนี้เถิดพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ในอดีต การก่อเกิดโลกจักรวาลวัฏสงสาร ก็ก่อเกิดมายาวนานมาก นับเป็นกาลเวลาไม่ได้ เพราะเวลาในโลกในจักรวาลวัฏสงสาร ไม่ได้เท่ากัน ลูกเอ๋ย แม้แต่โลกมนุษย์ที่หนึ่งมืดที่หนึ่งก็ยังสว่าง โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ทำให้ กลางวันและกลางคืนในโลกมนุษย์แต่ละที่ แต่ละทวีปนั้น มีความแตกต่างกัน กาลเวลาในประเทศ แต่ละประเทศก็ยังมีความแตกต่างกัน บางที่ก็ ไวกว่า2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง บางที่ก็ช้ากว่า2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็เป็นเช่นนี้อย่างนี้ เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย กาลเวลานั้นเป็นสิ่งที่ยาก ที่จะนับว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ เพราะโลกแต่ละโลกย่อมมีกาลเวลาแตกต่างกันไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย ตั้งแต่ก่อเกิดโลกจักรวาลวัฏสงสาร ดำเนินมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ ก็ยาวนานมากจนไม่อาจนับเป็นกาลเวลาได้ รู้เพียงแค่ว่า ยาวนานมากแล้ว ต่อไปทำในประการที่สอง อนาคตของจักรวาลนี้ ก็จะยาวนานต่อไปจนหาที่สิ้นสุดไม่ได้อีก เพราะว่า ยังไม่รู้ยังไม่แน่เลยว่า วัฏสงสารนี้จะสิ้นสุดที่ตรงไหน สิ่งที่ทำได้ก็เพียงแค่ วางแบบวางแผนเอาไว้ว่า จะมีพระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ในโลกในจักรวาลวัฏสงสารนี้ถึง1 ล้านพระองค์ และหลังจากนั้น ก็คงจะฉุดช่วยดวงจิตในวัฏสงสาร ออกจากวัฏสงสารจนหมด แต่ก็ยังไม่แน่ว่า จะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เพราะในวัฏสงสารนี้ ย่อมตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน และหลังจากที่ ดวงจิตในวัฏสงสารไปสู่พระนิพพานหมดแล้ว ก็ยังไม่แน่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับวัฏสงสารนี้อีก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นอดีตยาวนานมา นับกาลเวลาไม่ได้ อนาคตของวัฏสงสารนี้ ก็ยังอีกยาวไกลจนนับที่สิ้นสุดไม่ได้ ลูกทั้งหลาย มองเห็นความยาวไกลของวัฏสงสาร ทั้งในอดีตและอนาคต รวมถึง ยังมีสภาวธรรมมากมายที่แตกต่างกันไปหลอกล่อให้ผู้คน ลุ่มหลงสงสัยเวียนว่ายเวียนวนไปตามเหตุเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้น ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกทั้งหลายเอ๋ย แต่ลูก ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามเขาก็ได้ลูก เพราะเรากับโลกกับวัฏสงสารเป็นคนละส่วนกัน เพียงแต่ เรานี้ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เลยไปลุ่มหลงอยู่จมอยู่กับโลกกับจักรวาลกับวัฏสงสารนี้ ตามสิ่งสมมุติที่หลอกล่อให้ลุ่มหลงไป ถ้าหากว่าลูกนั้น จะไม่สนใจอดีตของวัฏสงสารว่ายาวนานเพียงใด จะไม่ไปต่อกับอนาคตของวัฏสงสารที่ยังอีกยาวไกล ถ้าหากว่าลูกนั้น เลือกที่จะออกจากจุดตรงนั้นมา ก็ย่อมสามารถที่จะทำได้ เพราะในความเป็นจริงและลูกเอ๋ย อดีตอันยาวนานผ่านมาก็มีแต่ความทุกข์ ความทรมานทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นกับลูกทั้งหลายผู้เวียนว่ายตายเกิดมา อนาคตอีกยาวไกล ก็มีแต่เพียงทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่เวียนวนกันไป ในที่สุดแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์แก่ดวงจิตของลูกเลย ฉะนั้นถ้าหากว่าลูก เลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขาแล้วจะไม่สนใจอดีตไม่สนใจอนาคตแล้ว ไม่ดำเนินไปตามโลกตามวัฏสงสารตามกฎเกณฑ์ของเขาแล้ว ลูกก็ย่อมสามารถ ที่จะทำได้ และเป็นสิ่งที่ลูกทั้งหลายควรที่จะทำด้วย เพราะในความเป็นจริง อดีตจะยาวนานเพียงใดอนาคตจะไกลเพียงใด ก็ไม่มีผลไม่มีประโยชน์อะไรกับลูกเลย นอกจากทำให้ลูกนั้นเวียนวนกันไปจมอยู่กับความทุกข์เท่านั้น ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกทั้งหลาย จงทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าการไม่เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารนี้อีกต่อไปนั้น ย่อมทำได้และย่อมมีทางออก เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย องค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และองค์พระอรหันต์เจ้า พระผู้หลุดพ้นทั้งหลายนั้นก็ทำได้ คือหาทางออกจากวัฏสงสารนี้ไป ไม่เวียนวนเวียนว่าย ไปกับเขาไม่ยึดอดีตที่ผ่านมา ไม่หลงไปตามอนาคตที่จะดำเนินต่อไป และดวงจิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็สามารถหยุดการเวียนว่ายตายเกิดของตนได้ ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็สามารถ ออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ว่า ขอบเขตของวัฏสงสารความสิ้นสุดแห่งวัฏสงสารนั้น ดูแล้วอาจจะยาวไกลมาก อาจจะกว้างขวางมากอาจจะดูว่าสับสนวุ่นวาย แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย ขอบเขตแห่งโลกแห่งจักรวาลวัฏสงสารนั้น อยู่ในตัวของลูกเองต่างหากเล่า เพราะเพียงแค่ลูกนั้น สามารถที่จะฝึกฝนตน ให้ดับกิเลสคือความลุ่มหลงความไม่รู้ตามความเป็นจริง ฝึกฝนตน ให้สามารถ ละกรรมชั่วทำแต่กรรมดีและอยู่เหนือกรรมดีคืออยู่เหนือกฎแห่งกรรมได้ ลูกนั้นสามารถ ที่จะมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงจนอยู่เหนือกฎแห่งความไม่เที่ยงแท้ได้ ลูกก็ย่อมสามารถ ข้ามพ้น อาณาเขตแห่งวัฏสงสารได้ลูก ขอบเขตของวัฏสงสาร ก็เลยอยู่ที่ กิเลสตัณหา คือความหลงความรักความโลภความโกรธความอยากและไม่อยาก อยู่ที่เชื้อกิเลส ขอบเขตของวัฏสงสาร อยู่ที่ กรรมอยู่ที่ กฎของกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ ถ้าหากว่าลูก สามารถที่จะพาตนเองก้าวข้าม สามกฎนี้ไปได้ ลูกก็จะสามารถอยู่นอกจักรวาล ลูกจะเห็นขอบเขตที่สิ้นสุดของจักรวาล แต่ถ้าหากว่าลูก ยังอยู่ใต้อำนาจของ กฎทั้งสามอย่างนี้แล้ว ลูกจะเดินทางไปไกลแค่ไหน จะเดินทางมายาวนานเพียงใด ลูกก็จะยังคง อยู่ใต้อำนาจของวัฏสงสาร หาขอบเขตแห่งวัฏสงสารไม่เจอลูกเอ๋ย ฉะนั้นลูกจงทำความเข้าใจ เช่นนี้เถิดว่า ขอบเขตของวัฏสงสารก็คือ กิเลสกรรม และกฎของความไม่เที่ยงแท้ ลูกจงทำความเข้าใจอย่างนี้เถิดว่าที่สิ้นสุดแห่งวัฏสงสาร เราอาจจะหาจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดไม่ได้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นยาวนานกว้างขวาง และมีสิ่งซับซ้อนมากมาย แต่เราจะหาที่สิ้นสุด สิ้นสุดด้วยตัวของเราเองคือการไม่เวียนว่ายตายเกิดตามเขาอีกต่อไป เพราะในความเป็นจริงแล้ว จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด ก็เป็นเพียงแค่มายาเท่านั้น ที่หลอกให้จิตทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดลุ่มหลง ไปกับสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นเท่านั้น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ฉะนั้นลูกเอ๋ย ขอบเขตแห่งวัฏสงสาร อยู่ที่ลูกจะก้าวข้าม กิเลสตัณหาได้หรือเปล่า อยู่ที่ลูก จะสามารถที่จะทำความดี และละต่อการทำความชั่ว สั่งสมความดีไปเรื่อยๆจนข้ามพ้นการยึดติดในกรรมดีปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ามพ้นกฎแห่งกรรม ไปได้หรือเปล่า อยู่ที่ลูกจะสามารถทำความเข้าใจถึงความไม่เที่ยงในวัฏสงสารข้ามพ้นกฎของความไม่เที่ยงได้หรือเปล่า เพราะสิ่งเหล่านี้คือขอบเขตของจักรวาลที่ลูกจะก้าวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งอยู่นอกวัฏสงสาร ซึ่งจะทำให้ลูกไม่ทุกข์อีกต่อไป ถ้าหากว่าลูกสามารถ ที่จะก้าวข้าม อาณาเขตของวัฏสงสารเหล่านี้ไปได้ ลูกก็จะสามารถ ที่จะหยุดตนเองไม่ให้ เวียนว่ายตายเกิดไปกับ อดีตและอนาคตอันยาวไกล สิ่งสมมุติทั้งหลายของโลกของจักรวาลวัฏสงสารนั้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่6ลูกทั้งหลาย จงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้เถิดว่า ทางออกจากวัฏสงสารนั้น ก็คือศีลธรรมสมาธิและปัญญา ถ้าหากว่าลูก ฝึกฝนปฏิบัติตนอยู่ในกรอบแห่งศีล อยู่ในกรอบแห่งธรรมอยู่ในกรอบแห่งสมาธิและปัญญา ฝึกจิตของลูกจนจิตตื่นรู้ รู้ตื่นเข้าใจตามความเป็นจริง ลูกฝึกจนลูกนั้นสามารถที่จะอยู่เหนือ ความ อยู่เหนือสมมุติ ในวัฏสงสารสิ่งที่เป็นอยู่ดำเนินอยู่ในวัฏสงสารทั้งหมด ลูกก็จะสามารถ ที่จะออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ ต่อไปทำในประการที่7ลูกจงพิจารณาตามความเป็นจริงเช่นนี้เถิดว่าการที่ลูกนั้น เวียนว่ายตายเกิดไปกับวัฏสงสาร ย่อมทำให้ลูกเสียเวลาเปล่าทุกเปล่า การที่ลูกแสวงหา สิ่งต่างๆมากมายในโลกสมมุตินั้นย่อมหาที่สิ้นสุดไม่ได้ แต่การที่ลูก ฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ก้าวข้าม กิเลสกฎแห่งกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ ลูกก็จะสามารถ อยู่นอกโลกนอกจักรวาลวัฏสงสารอยู่เหนือกฎเหนือเกณฑ์ต่างๆลูกจะสามารถเป็นอิสระและเป็นผู้ที่เข้าถึง ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ไม่จมอยู่กับความทุกข์ไม่หลงอยู่กับสมมุติอีกต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็คงพอจะเข้าใจแล้วสินะพระพุทธเจ้าน้อย สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจ หาจุดสิ้นสุดของ วัฏสงสารได้ว่า เรา ก็ควรที่จะ หยุดที่จะเดินต่อไป สิ้นสุดด้วยตัวของเราเอง ด้วยการออกจากที่นี่ไป เพราะอดีตของวัฏสงสาร ยาวนาน อนาคต ก็อีกยาวไกล การเวียนว่ายตายเกิด ก็เป็นทุกข์เท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไร เราควรที่จะเดินออกจากจุดตรงนี้ไปด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ความสิ้นสุดแห่งวัฏสงสาร คือสิ้นสุดตรงที่เราไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป อาณาเขตแห่งวัฏสงสาร ขอบเขตนั้นอยู่ที่กิเลส กฎแห่งกรรม และกฎของความไม่เที่ยงแท้ ถ้าหากว่าเราฝึกฝนตนเอง ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา นั่นก็จะเป็นทางออกที่จะพาให้เราออกจากที่นี่ไป เช่นเดียวกันกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันต์ พระผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ที่อยู่ในเมืองแก้วเมืองนิพพาน พ้นจากความทุกข์อย่างถาวรแท้จริง ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติ ด้วยสี่ย่างก้าว คือศีลธรรมสมาธิปัญญา เพื่อปลุกจิตของลูกให้ตื่นรู้ เมื่อลูกรู้ตามความเป็นจริงแล้ว ลูกจะไม่สงสัยอะไรในวัฏสงสารนี้อีกต่อไป เพราะลูกจะเห็น อดีตอันยาวนานที่ไม่เกิดประโยชน์ อนาคตอีกยาวไกลที่ไม่มีที่สิ้นสุด และสิ่งทั้งสองนี้ก็มีแต่ความทุกข์ ลูกจะเห็นว่า ลูกควรออกจากที่นี่ไป อย่างแท้จริง ลูกจะตั้งใจที่จะบำเพ็ญปฏิบัติเพื่อพ้นจาก กิเลสกรรมและอำนาจแห่งความไม่เที่ยงแท้เพื่ออยู่นอกขอบเขตแห่งวัฏสงสาร แล้วลูกนั้นก็จะสามารถที่จะพ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานอย่างแท้จริง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย บุคคลทั้งหลายควรที่จะหาทางออกจาก โลกจักรวาลวัฏสงสาร และควรที่จะออกมาจากที่นั่น ไม่ควรที่จะปล่อยตนให้จมปักอยู่ และยังแสวงหาอยู่ในสิ่งของเข้าของ หรือในสมมุติทั้งหลาย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ต่อให้จะแสวงหาไป ก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ